พบกันอีกครั้งนะคะกับ จับดีวันที่ สิบเจ็ด วันนี้ก็ตรงกับวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เห็นด้วยกับอูไหมคะว่าวันนี้ สถานการณ์โควิดทำให้เราเนี่ยต้องมีการดื่มมากขึ้น ดื่มอะไรนะล่ะคะ ก็ดื่มเครื่องดื่มดูแลสุขภาพยังไงล่ะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำผลไม้ นะ เครื่องดื่มที่ทำให้สุขภาพดีขึ้น น้ำขิง กาแฟ ชาที่จะมีส่วนในช่วยของการกระตุ้นการเผาผลาญ ไขมันในร่างกายนะ และทุกๆเครื่องดื่มสังเกตไหมคะ ถ้าเราดื่ม ด้วยภาชนะที่แตกต่างกันเนี่ย มันก็สร้างความรู้สึกให้เราไม่เท่ากัน เคยสังเกตไหมคะว่าเวลาเรา เดินทางไป ในร้านอาหารดีๆเนี่ย เขาจะยก เครื่องดื่มมาเสิร์ฟเราในแก้วสวยๆ บรรยากาศเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยส่งเสริม แต่แก้วเนี่ยค่ะ มีส่วนช่วยอัพ ความรู้สึก เพิ่มความรู้สึกที่ดีให้กับเราได้ ซึ่งตรงนั้นล่ะค่ะ เป็นส่วนช่วยเติมเต็มและทำให้เราเนี่ยมีความสุขมากขึ้น เขาเรียกสั้นๆว่าความสบาย ความสะดวกสบายหรูหรา ซึ่งความหรูหราเนี่ยนะคะ ทำง่ายๆค่ะ ด้วยการไปหาแก้วที่เราชอบสักหนึ่งใบ ซึ่งแนะนำว่าถ้าเป็นแก้วที่มีขาจะงดงามอย่างยิ่ง วันนี้เนี่ยกูก็มีโอกาสได้ไปถอยแก้วมีขา เดี๋ยวขออนุญาตทำเสียงให้ฟังนะคะ ไงคะ น่า เสียงเขาเพราะนะคะ ก็ขออนุญาตเอามาอวดเลยละกันนี่เลย จับดีแก้วนะคะ แก้วใบนี้นะคะ ทำให้เรารู้สึกว่าเครื่องดื่มที่เราดื่มเนี่ยนะคะ มีความอร่อยอร่อยขึ้น และรู้สึกว่าเชิญชวนให้น่าดื่มมากขึ้นนะ อืม วาระนี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรเกิน น้ำขิงจ้า มีโอกาสก็ร่วมดื่มด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะผ่านช่องทางไหน และก็ส่งต่อความรู้สึกดีๆค่ะ จับดีวันนี้ก็จะเป็นจับดีแก้วที่ช่วยส่งเสริมอารมณ์และความรู้สึกนี้ล่ะค่ะ แล้วพบกันในคลิปต่อๆไป